ผู้หญิงคนหนึ่ง ทิ้งใบเสร็จเล็กๆเอาไว้ บนมันมีข้อความที่เขียนว่า เจอฉันก่อนที่ฉันจะตาย และเมื่อเขาตามไปหาเธอ สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้น ได้เปลี่ยนทุกอย่างในชีวิตของเขาไปตลอดกาล แสงไฟในร้านกาแฟยามเย็นส่องลอดกระจก ไอน้ำจากแก้วกาแฟอุ่นลอยขึ้น เสียงเพลงเบาๆคลอในอากาศ เขานั่งนิ่งมองใบเสร็จเล็กๆในมือ ลายมือหวัดสั่นบนกระดาษนั้นทำให้หัวใจเขาเต้นแรง เจอฉันก่อนที่ฉันจะตาย โลกทั้งใบเงียบลงทันที เสียงหัวใจดังชัดยิ่งกว่าเสียงดนตรี เขารู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่การล้อเล่น สายลมเย็นจากประตูร้านพัดเข้ามา พาเอากลิ่นหอมของดอกมะลิที่วางอยู่บนเคาน์เตอร์ กลิ่นนั้นทำให้เขาคิดถึงคืนที่เคยกุมมือเธอใต้แสงดาว เขาลุกขึ้นทันที เท้าก้าวอย่างรีบร้อนออกไปสู่ถนนที่เต็มไปด้วยแสงไฟ แสงไฟกระพริบคล้ายจะนำทางเขาไปหาเธอ ความทรงจำไหลย้อนเข้ามา ภาพรอยยิ้มของเธอ เสียงหัวเราะที่เคยทำให้เขาอบอุ่น แต่ตอนนี้ทุกอย่างกลับเต็มไปด้วยความกังวล เขาเปิดโทรศัพท์ เห็นข้อความเก่าๆที่เธอเคยส่งมา ข้อความที่เขาเคยละเลย แต่วันนี้ ทุกตัวอักษรกลับเหมือนคำขอร้อง ลมหายใจเขาหนักขึ้น ทุกย่างก้าวเหมือนแข่งกับเวลา ในหัวมีแต่คำถามว่าเธออยู่ที่ไหน เขาเดินผ่านผู้คนมากมาย แต่ในดวงตาของเขามีเพียงภาพของเธอ เพียงคนเดียวที่เขาอยากเจอ แสงไฟถนนเริ่มสลัวลง สายฝนโปรยลงมาอย่างแผ่วเบา หยดน้ำฝนเย็นเกาะบนเสื้อของเขา แต่หัวใจเขากลับร้อนรน เขาหยุดยืนตรงสี่แยก และในวินาทีนั้น เขาหยุดยืนตรงสี่แยก เสียงรถยนต์วิ่งผ่านดังระงม แสงไฟหน้ารถวูบวาบสะท้อนบนพื้นถนนเปียกน้ำฝน หยดน้ำเย็นไหลลงมาที่หน้าผาก ปฐผิวกายเหมือนเตือนให้เขารีบก้าวต่อ หัวใจเขาเต้นแรง แรงจนรู้สึกเหมือนกำลังจะทะลุออกมา เขามองไปรอบๆ สายตาวุ่นวายของผู้คนที่เร่งข้ามถนน แต่ไม่มีใครที่เขาอยากเห็นนอกจากเธอ ผู้หญิงคนเดียวที่ฝากข้อความไว้บนใบเสร็จ เจอฉันก่อนที่ฉันจะตาย เสียงประโยคนั้นยังสะท้อนในหัว ทุกถ้อยคำเหมือนดึงเขาให้วิ่งต่อ เขาเดินข้ามถนนอย่างไม่สนใจแสงไฟจราจร รองเท้าเปียกชุ่มในน้ำฝน เสียงน้ำกระเซ็นใต้ฝ่าเท้าดังก้องไปในความคิด ทุกย่างก้าวคือความกลัว กลัวว่าจะสายเกินไป ในที่สุดเขามาหยุดที่หน้าสวนสาธารณะเล็กๆ ต้นไม้เขียวชื้นจากฝน แสงไฟสีเหลืองนวลส่องลงบนม้านั่งไม้เก่า ที่นั่น เขาเคยเห็นเธอนั่งรอในวันหนึ่งที่ฟ้าใส เขามองรอบๆอย่างใจเต้น ไม่มีใคร เพียงสายฝนตกพรำกับกลิ่นดินชื้นที่ลอยขึ้นมา แต่ทันใดนั้น สายตาเขาก็สะดุดกับร่มคันเล็กสีขาว ที่วางพาดอยู่บนม้านั่ง เขารีบเดินไป มือสั่นเมื่อหยิบมันขึ้นมา บนด้ามร่มมีป้ายกระดาษเล็กๆ เปียกน้ำจนหมึกเลอะเลือน แต่เขายังอ่านออก เธอรออยู่ที่เดิม อย่าช้า ลมหายใจเขาหนักอึ้ง ความหวังผสมกับความกลัววิ่งเข้ามาในใจ เขาจำได้ทันทีว่าที่เดิมหมายถึงที่ไหน สะพานไม้เล็กๆที่ทอดยาวไปเหนือบึงน้ำด้านในสวน เขารีบวิ่ง เสียงฝีเท้ากระแทกกับพื้นหิน เสียงหัวใจดังแข่งกับเสียงฝนที่ตกกระหน่ำ ลมเย็นตัดใบหน้าจนชา แต่เขาไม่หยุด สะพานไม้เริ่มปรากฏในสายตา แสงไฟจากเสาเล็กๆข้างสะพานส่องริบหรี่ พื้นสะพานเปียกน้ำจนลื่น แต่เขายังวิ่งไปข้างหน้า เมื่อถึงกลางสะพาน เขาเห็นเธอยืนอยู่จริงๆ เธอสวมชุดเดรสสีฟ้าอ่อน ผมยาวเปียกชื้นติดบนไหล่ เธอกำลังมองออกไปยังผืนน้ำมืดสนิท เหมือนโลกทั้งใบไม่เหลือใครนอกจากเธอ หัวใจเขาแทบหยุดเต้น เสียงฝนทุกหยดกลายเป็นเสียงเบาลง มีเพียงเธอที่อยู่ตรงหน้า เธอ ที่เขากลัวว่าจะไม่มีวันได้เจออีก เธอ เสียงเขาดังออกไป สะท้อนท่ามกลางสายฝน เธอหันกลับมา แววตาเต็มไปด้วยน้ำตา แต่รอยยิ้มบางเบายังคงปรากฏบนริมฝีปาก เหมือนคนที่รอคอยใครบางคนมานานแสนนาน เขาเดินช้าๆเข้าไปหา แม้ใจอยากจะวิ่ง แต่ขากลับหนักราวกับถูกถ่วงด้วยความรู้สึกผิด ความผิดที่ปล่อยให้เธอร้องไห้คนเดียวในหลายคืนที่ผ่านมา เขายื่นมือออก มือสั่นเทา แต่ไม่ทันแตะมือเธอ เธอก็ถอยหลังไปหนึ่งก้าว แววตานั้นเจ็บปวดจนเขาแทบล้ม ทำไมเพิ่งมา เสียงเธอสั่น ทุกถ้อยคำแทงเข้าไปในหัวใจเขา ฉันรอนายมานานเหลือเกิน เขากัดริมฝีปากแน่น ทุกคำที่อยากพูดติดอยู่ในลำคอ เขาอยากบอกว่าเสียใจ อยากบอกว่าเขายังรัก แต่ในขณะเดียวกัน เขารู้ว่าเธอกำลังเจ็บเกินกว่าจะรับฟังคำแก้ตัว เสียงสายฟ้าดังครืนไกลๆ สะท้อนกับผืนน้ำมืดดำใต้สะพาน เธอหันหน้ากลับไปยังบึง หยดน้ำตาไหลผสมกับสายฝน จนแยกไม่ออกว่าอันไหนคือความเศร้าอันไหนคือฟ้า เขาก้าวเข้าไปใกล้ จับแขนเธอไว้แน่น อย่าไปไหนนะ เสียงเขาสั่นเหมือนเด็กที่กลัวการสูญเสีย เธอสบตาเขา สายตานั้นเต็มไปด้วยความอ่อนล้า เต็มไปด้วยความรักที่ยังเหลืออยู่ แต่ก็เต็มไปด้วยบาดแผลลึกในใจ นายไม่รู้หรอกว่าฉันผ่านอะไรมาบ้าง เสียงเธอเบาจนแทบกลืนหายไปกับสายฝน ทุกคืนฉันภาวนาให้นายมาหา แต่ไม่มี จนฉันคิดว่า ถ้าฉันหายไปนายอาจจะเห็นฉันจริงๆ เขาใจหายวาบ ความจริงตรงหน้าเหมือนคมมีดกรีดลงในหัวใจ เขาไม่เคยรู้เลยว่าการไม่อยู่ของเขา ได้ทำลายเธอมากเพียงใด เขาก้าวเข้าไปโอบเธอไว้ในอ้อมแขน ร่างกายเธอเย็นเฉียบ เหมือนน้ำฝนซึมเข้าไปถึงกระดูก เขากอดแน่นขึ้น หวังว่าไออุ่นจากตัวเขาจะดึงเธอกลับมา ฉันขอโทษ เสียงเขาแตกสลาย ฉันผิดเองที่ปล่อยมือเธอ แต่ตอนนี้ ฉันจะไม่ปล่อยอีกแล้ว เธอหลับตา เหมือนกำลังฟังเสียงหัวใจเขาเต้นดังอยู่ใกล้หู หยดน้ำตายังคงไหล แต่ริมฝีปากเธอสั่นเล็กน้อย ราวกับกำลังจะพูดสิ่งสำคัญ สายลมพัดแรง สะพานไม้สั่นไหวเล็กน้อย เสียงฝนดังกลบทุกสิ่ง แต่เขายังรอฟังคำตอบของเธอ และในวินาทีนั้นเอง และในวินาทีนั้นเอง เธอค่อยๆเงยหน้าขึ้น แววตาสั่นไหวสะท้อนกับแสงไฟสีส้มบนสะพาน ริมฝีปากเธอเปิดออก เสียงที่หลุดออกมาเบาเหมือนกระซิบ นายสายไปแล้ว หัวใจเขาหยุดเต้นชั่วขณะ โลกทั้งใบเหมือนถูกกลืนหายไปกับเสียงฝน คำพูดนั้นหนักแน่นกว่าฟ้าร้องใดๆ เขากระชับอ้อมแขนแน่นขึ้น ไม่ มันยังไม่สาย เสียงเขาเต็มไปด้วยความสิ้นหวังปนศรัทธา ฉันอยู่ตรงนี้แล้ว และฉันจะไม่ยอมให้เธอไปไหนอีก เธอส่ายหน้าเบาๆ หยดน้ำตาไหลอาบแก้ม ผสมกับน้ำฝนที่ยังโปรยลงมาไม่หยุด นายไม่เข้าใจ ทุกวันที่ฉันรอ ทุกวันที่ฉันมองหานาย มันทำให้หัวใจฉันค่อยๆตายลงทีละนิด เสียงเธอแผ่วลง แต่คำพูดชัดเจนเหมือนคมมีดกรีดลึกลงในวิญญาณเขา เขารู้สึกถึงแรงสั่นเทาในร่างกายเธอ เหมือนคนที่ใกล้หมดเรี่ยวแรงจะยืนอยู่ได้ เขาสบตาเธออย่างสิ้นหวัง แล้วทำไมเธอยังอยู่ตรงนี้ ทำไมไม่ไป เธอยิ้มบางๆ รอยยิ้มที่ทั้งเจ็บปวดและอบอุ่น เพราะส่วนหนึ่งของฉัน ยังอยากเจอนายอีกครั้ง ก่อนที่มันจะสายเกินไปจริงๆ หัวใจเขาร้าวสลาย แต่นั่นก็ทำให้เขามีแรงมากกว่าที่เคย เขาจับมือเธอไว้แน่น มือที่เย็นเฉียบเหมือนไร้ชีวิตชีวา เขาใช้มืออีกข้างกุมไว้ พยายามส่งความอบอุ่นทั้งหมดที่มี ฟังฉันนะ เสียงเขาสั่นแต่หนักแน่น ฉันอาจทำผิด ฉันอาจทำให้เธอต้องเจ็บ แต่จากนี้ไป ฉันจะไม่หายไปอีก ฉันสัญญา เธอหลับตา หยดน้ำตาไหลออกมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ ไม่ใช่เพราะความเจ็บปวดเพียงอย่างเดียว มันคือการปล่อยบางอย่างออกไปจากใจ เธอหายใจลึก เสียงสะอื้นเบาลง เธอพยายามยกมือขึ้น ปลายนิ้วสัมผัสแก้มเขาเบาๆ สัมผัสนั้นอ่อนโยน เหมือนเธอกำลังบอกว่า เธอยังมีเขาอยู่ในใจ เขากัดริมฝีปาก น้ำตาเอ่อในดวงตา เขาก้มลง ริมฝีปากเขาสัมผัสหน้าผากเธอ ราวกับกำลังสาบานกับฟ้าและสายฝน ว่าจะไม่ปล่อยให้เธอเดียวดายอีก แต่ทันใดนั้น สะพานไม้สั่นแรง เสียงไม้ลั่นดังเอียด เขาหันมองเห็นน้ำในบึงเชี่ยวกรากกว่าที่คิด ฝนที่ตกหนักทำให้น้ำไหลแรงจนสะพานเริ่มโคลง เธอสะดุ้ง เขารีบกอดเธอแน่น จับฉันไว้ เสียงเขาเต็มไปด้วยความกังวล สะพานสั่นอีกครั้ง ไม้บางแผ่นเริ่มแตกเสียงดัง เธอเงยหน้ามองเขา ดวงตาเต็มไปด้วยความกลัว แต่ในขณะเดียวกัน ก็ยังมีประกายของความรักที่ไม่เคยหายไป ถ้าเรารอดจากคืนนี้ได้ เธอพูดเสียงสั่น ฉันอยากเริ่มใหม่กับนาย แต่ถ้าไม่ เขารีบส่ายหน้า ไม่ ไม่มีคำว่าถ้า เราจะรอดไปด้วยกัน ฉันจะไม่ยอมเสียเธอไปอีก เขาดึงมือเธอแน่น พยายามพาเธอวิ่งกลับไปทางปลอดภัย แต่สะพานลื่นมาก รองเท้าเปียกน้ำทำให้เขาเกือบล้มหลายครั้ง เธอก็เช่นกัน แต่เขาไม่ยอมปล่อย เสียงฟ้าผ่าดังสนั่น แสงสว่างวาบส่องไปทั่วบึง ในเสี้ยววินาที เขาเห็นภาพใบหน้าเธอชัดเจน ใบหน้าที่เต็มไปด้วยน้ำตา แต่สวยงามจนเขาแทบหยุดหายใจ ไม้แผ่นหนึ่งขาดออก เสียงแตกดังลั่น เธอเสียหลักเกือบตกลงไป เขาดึงเธอเข้ามากอดสุดแรง หัวใจเขาแทบหลุดออกมาเพราะความหวาดกลัว อย่าปล่อยนะ เสียงเธอกรีดร้อง เขาตะโกนตอบกลับทันที ฉันจะไม่มีวันปล่อย ทั้งคู่พยายามพาตัวเองออกจากสะพาน ฝนยังคงตกหนัก น้ำในบึงซัดเข้ามาแรง ไม้สะพานสั่นสะท้านทุกย่างก้าว ในวินาทีที่ใกล้จะถึงฝั่ง สะพานก็ยุบตัวบางส่วนลง เสียงไม้แตกดังเหมือนคำตัดสินสุดท้าย เขาผลักเธอออกไปข้างหน้า แรงพอที่จะทำให้เธอพ้นจากรอยแตก แต่ตัวเขาเองกลับเสียหลัก ร่างกายเอียงไปทางขอบสะพานที่กำลังพัง เธอหันกลับมา ดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกใจ ไม่ เธอยื่นมือออกมา ทันทีที่เขากำลังจะร่วงลงไป มือของเธอคว้าข้อมือเขาไว้ได้ทัน ทั้งคู่สั่นสะท้าน เขาห้อยตัวอยู่ข้างสะพาน ฝนสาดใส่ใบหน้า น้ำไหลเข้าตา แต่เขายังเห็นแววตาเธอชัดเจน แววตานั้นเต็มไปด้วยความรัก เต็มไปด้วยความกลัวที่จะเสียเขาไป ดึงฉันขึ้นไปสิ เสียงเขาสั่น เธอพยายามออกแรง แต่น้ำหนักและแรงฝนทำให้ยากเกินไป ฉันไม่ปล่อย เสียงเธอเต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยว ไม่ว่าจะเกิดอะไรฉันจะไม่ปล่อย เขาจ้องตาเธอ ในวินาทีนั้นเขาเข้าใจทุกอย่าง ความเจ็บปวดที่เธอแบกรับ ความรักที่ไม่เคยหายไป และคำสัญญาที่เธอกำลังทำ แต่สะพานยังคงสั่น ไม้ยังคงแตกทีละแผ่น เขารู้ดีว่าถ้าเธอไม่ปล่อยมือ เธออาจตกลงมาพร้อมกับเขา ฟังฉัน เสียงเขาแทบไม่ออกมา เธอต้องรอด เธอต้องมีชีวิตต่อไป เธอส่ายหน้า ไม่ ถ้าไม่มีนายฉันก็ไม่เหลืออะไร น้ำตาเขาไหล ผสมกับน้ำฝนจนกลายเป็นหนึ่งเดียว เขาพยายามปีนขึ้น ใช้แรงทั้งหมดที่เหลืออยู่ แต่สะพานกำลังขาดออกจากกันทีละน้อย มือเธอสั่น แรงที่ใช้ดึงเขาเริ่มหมด แต่เธอยังไม่ยอมปล่อย และในวินาทีที่ทุกอย่างเหมือนจะสิ้นสุด สายตาของเขาและเธอก็ประสานกันอีกครั้ง โลกทั้งใบหยุดหมุน มีเพียงเขาและเธอ เพียงหัวใจสองดวงที่ยังเต้นแรง ถ้าเรารอด เสียงเขาแผ่วเบา ฉันสัญญาว่าจะรักเธอ จนวันสุดท้ายของชีวิต เธอกลั้นหายใจ มือกำแน่นยิ่งกว่าเดิม และทันใดนั้นเอง เสียงไม้สะพานดังสนั่น เศษไม้กระเด็นกระจัดกระจาย สะพานทั้งช่วงสั่นสะเทือนเหมือนจะขาดออกจากกัน เธอกรีดร้องสุดเสียง สองมือจับข้อมือเขาแน่นจนเล็บจิกลงบนผิว หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกมา เขาห้อยตัวอยู่ในอากาศ ร่างกายเปียกชุ่มด้วยฝน สายลมเย็นพัดแรงจนแทบหายใจไม่ออก แต่สายตาเขายังไม่ละไปจากดวงตาเธอ ดึงฉันขึ้นไป เสียงเขาดังก้องแข่งกับฟ้าร้อง เธอกัดฟัน ใช้แรงทั้งหมดในร่างกาย แขนเล็กๆของเธอสั่นสะท้าน แต่หัวใจเธอแข็งแรงกว่าที่เคยเป็น ฉันไม่ยอมเสียเธอไป เธอตะโกนออกมา น้ำตาไหลไม่หยุด เธอออกแรงสุดท้าย ค่อยๆดึงเขาขึ้นมาทีละน้อย ทุกวินาทีเหมือนนานชั่วกาล จนกระทั่งมืออีกข้างของเขาสามารถจับขอบสะพานได้ เขาใช้แรงทั้งหมดปีนขึ้นมา ร่างกายทั้งสองกระแทกเข้าหากัน ล้มลงบนพื้นสะพานที่เปียกชื้น ทั้งคู่หอบหายใจแรง เสียงฝนยังคงตกกระหน่ำไม่หยุด แต่สำหรับเขา ตอนนี้โลกทั้งใบเงียบสนิท มีเพียงเสียงหัวใจที่เต้นแรงของเธออยู่ใกล้หู เขาโอบกอดเธอแน่น ร่างกายเธอสั่นสะท้าน แต่ในอ้อมแขนของเขาเธอยังมีชีวิต และนั่นคือสิ่งเดียวที่สำคัญ ฉันบอกแล้วว่า ฉันจะไม่ปล่อย เธอกระซิบเบาๆ เสียงนั้นเต็มไปด้วยน้ำตาและความรัก เขาหลับตาแน่น น้ำตาไหลออกมาอย่างไม่อาย เขากดริมฝีปากลงบนเส้นผมเปียกชื้นของเธอ กอดเธอแน่นยิ่งขึ้น เหมือนจะหลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียว แต่เสียงสะพานยังคงลั่น แรงสั่นสะเทือนยังไม่หยุด เขารู้ว่าพวกเขาไม่อาจอยู่นานกว่านี้ หากช้าเพียงนิดเดียวทั้งคู่คงถูกกลืนลงไปในบึง เขาลุกขึ้น ดึงมือเธอให้ลุกตาม ไปจากที่นี่เถอะ เสียงเขาหนักแน่น ฉันจะพาเธอออกไปให้ได้ เธอพยักหน้า ดวงตายังเต็มไปด้วยน้ำตา แต่ครั้งนี้ ในดวงตานั้นมีประกายแห่งความหวัง ทั้งคู่พยายามวิ่งไปยังฝั่ง สะพานสั่นแรงขึ้นทุกวินาที ไม้หลายแผ่นหักตามหลัง เสียงแตกดังเหมือนคำเตือนสุดท้ายของชะตา เขาจับมือเธอแน่น มือทั้งคู่เปียกน้ำจนลื่น แต่ยิ่งลื่นเขาก็ยิ่งจับแน่น ไม่มีทางที่จะปล่อยอีกแล้ว เมื่อถึงปลายสะพาน เขาผลักเธอออกไปก่อน ให้เธอก้าวขึ้นสู่พื้นดินที่มั่นคง แล้วตัวเขาก็ก้าวตามมาอย่างยากลำบาก ทันทีที่เท้าเหยียบพื้นฝั่ง สะพานทั้งช่วงด้านหลังขาดลงทันที เสียงดังสนั่นสะท้อนก้องไปทั่วสวน น้ำในบึงซัดสะพานที่พังจนหายไปในความมืด ทั้งคู่ยืนหอบหายใจ ร่างกายเปียกโชก แต่หัวใจยังเต้นแรง สายตายังคงจ้องมองกันไม่วาง เธอร้องไห้ออกมา เสียงสะอื้นสั่นสะท้าน เขาก้าวเข้าไปโอบกอดทันที อ้อมแขนนั้นเต็มไปด้วยความอบอุ่น ความรัก และคำสัญญาที่ไม่มีวันแตกสลาย เธอรอดแล้ว เสียงเขาแผ่วเบา เรา รอดแล้ว เธอกัดริมฝีปาก น้ำตายังไหลไม่หยุด เธอเงยหน้ามองเขา และพูดด้วยเสียงสั่น ฉันกลัวเหลือเกิน กลัวว่าจะเสียเธอไป เขายกมือขึ้นเช็ดน้ำตาเธอเบาๆ สายตาสั่นไหวเต็มไปด้วยความรัก ต่อจากนี้เธอจะไม่ต้องกลัวอีกแล้ว ฉันจะอยู่กับเธอ ทุกวัน ทุกคืน เธอหลับตา พิงหน้าผากกับอกเขา ฟังเสียงหัวใจเขาเต้น เสียงที่คอยบอกเธอว่าเขายังอยู่ตรงนี้ และในวินาทีนั้น ฝนก็เริ่มซาลง เม็ดฝนที่เคยตกหนักกลายเป็นเพียงละอองเบาๆ กลิ่นดินชื้นค่อยๆหอมอบอวล ราวกับโลกกำลังปลอบประโลมทั้งคู่ เขาเงยหน้ามองท้องฟ้า เห็นแสงจันทร์ส่องลอดกลุ่มเมฆออกมา เป็นแสงสว่างแรกหลังพายุ เขากระชับอ้อมกอด พูดเสียงหนักแน่น คืนนี้ฉันเกือบเสียเธอไป แต่ฉันจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นอีก ไม่ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไง ฉันจะอยู่ข้างเธอเสมอ เธอเงยหน้ามองเขา ริมฝีปากสั่น ก่อนจะพูดเสียงเบา นายไม่รู้หรอก คำพูดนี้มันมีค่ากับฉันแค่ไหน เขายิ้มบางๆ ฉันไม่แค่พูด ฉันจะทำให้เธอเห็น ทุกลมหายใจของฉัน จะมีเธออยู่ในนั้น เธอหลับตาลงอีกครั้ง ปล่อยน้ำตาให้ไหลอย่างอิสระ แต่ครั้งนี้ มันคือหยดน้ำตาแห่งการปลดปล่อย สายลมพัดอ่อน พาเอากลิ่นหอมของดอกมะลิจากริมทาง กลิ่นนั้นทำให้เขานึกถึงวันแรกที่ได้พบเธอ วันที่เขาไม่เคยคิดเลยว่า จะมีความหมายมากถึงเพียงนี้ เธอพึมพำเบาๆ บางที นี่อาจเป็นการเริ่มต้นใหม่ของเรา เขากอดเธอแน่นขึ้น ใช่ การเริ่มต้นใหม่ ที่ไม่มีวันปล่อยให้จบลงอีก ทั้งคู่ยืนกอดกันอยู่ริมบึง ท่ามกลางสายฝนที่เริ่มหยุด ท้องฟ้าค่อยๆเปิด แสงดาวปรากฏขึ้นทีละดวง เหมือนฟ้ากำลังเป็นพยานให้คำสัญญาของหัวใจ แต่ในความสงบที่เริ่มเข้ามา เขากลับรู้สึกบางอย่างในอกเธอ เสียงหัวใจที่เต้นอ่อนแรงลง ร่างกายที่ยังสั่นไหวไม่หยุด เขาถอยออกมามอง ใบหน้าเธอซีดจางกว่าที่เคยเห็น ริมฝีปากสั่นเบา ดวงตาที่พยายามฝืนยิ้ม เธอ เสียงเขาแตกพร่า เธอเป็นอะไรหรือเปล่า เธอส่ายหน้าเบาๆ แต่ไม่ตอบ เพียงแค่ยิ้มจางๆ เหมือนจะบอกว่าไม่เป็นไร เขารู้ทันทีว่ามีบางอย่างผิดปกติ หัวใจเขาบีบรัด ความกลัวครั้งใหม่ถาโถมเข้ามา บอกฉันมาเถอะ เกิดอะไรขึ้นกับเธอ เธอหลบตา น้ำตาเอ่อขึ้นมาอีกครั้ง ก่อนจะพูดเสียงเบา ฉันไม่แน่ใจ ว่าฉันจะมีเวลาเหลืออีกนานแค่ไหน โลกทั้งใบหยุดหมุนอีกครั้ง คำพูดนั้น คือสายฟ้าที่ฟาดลงกลางใจเขา เขากุมมือเธอแน่น เสียงสั่น หมายความว่ายังไง อย่าบอกนะว่า เธอพยักหน้า น้ำตาไหลอาบแก้ม นี่คือเหตุผล ที่ฉันทิ้งข้อความไว้บนใบเสร็จ เพราะฉันไม่รู้ว่า วันไหนจะเป็นวันสุดท้ายของฉัน หัวใจเขาแทบแตกสลาย เขาโอบกอดเธออีกครั้ง แน่นยิ่งกว่าที่เคย เหมือนจะกักเธอไว้ในโลกนี้ให้นานที่สุด เสียงเขาแตกสลาย ไม่ว่าเธอจะเหลือเวลาอีกกี่วัน ฉันจะอยู่ข้างเธอทุกวินาที ฉันจะทำให้เธอรู้ ว่าฉันรักเธอมากแค่ไหน เธอซบหน้าลงบนอกเขา ปล่อยให้น้ำตาไหลโดยไม่ซ่อนอีกต่อไป หัวใจทั้งสองยังคงเต้น แม้ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร และในค่ำคืนนั้น ท่ามกลางดาวที่ส่องประกาย เรื่องราวความรักของทั้งคู่ เพิ่งเริ่มต้นอีกครั้ง ค่ำคืนนั้นผ่านไปอย่างช้าๆ แสงดาวยังคงส่องประกายเหนือสวนเงียบสงัด เสียงน้ำฝนที่หยุดลงทิ้งไว้เพียงกลิ่นดินหอมอบอวล เขานั่งกอดเธอไว้บนม้านั่งริมบึง อ้อมแขนแน่นหนาเหมือนจะเก็บเธอไว้ทั้งชีวิต ใบหน้าของเธอซบอยู่บนไหล่เขา หายใจแผ่วแต่สงบ ขอบคุณนะ เสียงเธอเบาจนแทบกลืนหายไปกับสายลม ที่ไม่ปล่อยให้ฉันเดียวดาย เขาก้มลงจูบหน้าผากเธอ น้ำตาเอ่อในดวงตา ไม่ว่ามีเวลาเหลือเท่าไหร่ ฉันจะใช้มันทั้งหมด อยู่เคียงข้างเธอ เธอยิ้มบางๆ รอยยิ้มที่งดงามที่สุดในชีวิตเขา รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความรักแม้แฝงด้วยความล้า เวลาผ่านไปจนฟ้าเริ่มสว่าง แสงอรุณแรกส่องลอดขอบฟ้า ทาบแสงทองลงบนผืนน้ำสงบ ท้องฟ้าที่เคยมืดมิดค่อยๆกลับมามีชีวิต เธอเงยหน้ามองแสงแรกนั้น น้ำตาเอ่อในดวงตา แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความเศร้า มันคือหยดน้ำตาแห่งความสุข พระอาทิตย์ขึ้นสวยเหลือเกิน เธอพูดเบาๆ เหมือนสัญญาใหม่ของชีวิต เขากอดเธอแน่นขึ้น หัวใจเต้นแรงอย่างมั่นคง ใช่ สัญญาของเราที่จะเดินไปด้วยกัน ไม่ว่าทางข้างหน้าจะเป็นเช่นไร ทั้งคู่ยิ้มให้กัน ท่ามกลางแสงตะวันอุ่นอาบร่าง ความเงียบสงบโอบล้อมพวกเขาไว้ และในช่วงเวลานั้นเอง ทุกความเจ็บปวดที่เคยผ่านมา ทุกน้ำตาที่เคยหลั่ง กลายเป็นเพียงเส้นทางที่นำมาสู่เช้าวันใหม่นี้ เขาจับมือเธอไว้แน่น เธอบีบตอบกลับ สายตาทั้งคู่เต็มไปด้วยความหวัง ความรักที่ไม่อาจพรากไปได้ เรื่องราวของใบเสร็จแผ่นเล็กๆ ที่เขียนว่าเจอฉันก่อนที่ฉันจะตาย ได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ ของความรักที่มั่นคงและสวยงาม และตั้งแต่นั้น ไม่ว่าพวกเขาจะมีเวลามากหรือน้อยเพียงใด ทุกวินาทีต่อจากนี้ คือวินาทีที่หัวใจทั้งสอง เต้นไปพร้อมกัน